กูซื้ออะไรก็ได้มึงชอบเลยนะโบกไม้โบกมือกูรู้ การดูวิดีโอของเพลง 100 นะคะ
100 เฉย
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องPaPha
สวัสดีค่ะ
Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงกับPaPhaจะพาไปติ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา reaction เพลง 100 ของ SuperM กันค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมวิดีโอนะคะ เราต้องมารู้จัก SuperM กันก่อนค่ะว่าเขาคือใคร
SuperM นะคะ มีสมาชิกทั้งหมด 7 คนค่ะ คนที่ 1 นะคะก็คือแทมินค่ะ แทมินนะคะเดบิวต์ในฐานของ SHINee ค่ะ แล้วก็คนที่ 2 นะคะก็คือแบ็คฮยอนกับไคนะคะ หรือว่าจงอินนะคะ ก็คือเดบิวต์ในฐานของ EXO ค่ะ แล้วก็แฮยงกับมาร์คนะคะ เดบิวต์ในฐานะของ NCT ค่ะ แล้วก็สองคนสุดท้ายนะคะ ก็คือเตนกับลูคัสค่ะ เดบิวต์ในฐานะของ WayV ค่ะ WayV นะคะก็คือฐานของ NCT ที่อยู่ในประเทศจีนอีกทีหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆของ SuperM นะคะ ว่าใครคือใครกันบ้างนะคะ ต่อไปเราก็ไปรับชมวิดีโอกันเลยค่ะ ไปเลย
Let's go.
ไม่มันจดมาเลยนะเนี่ย อะไร โคตรได้ แม่พยานะ ทำไมเก่งอย่างเด็ก อันนี้เต้นเหรอ ลูกค่ะ ทำไมไม่พูด ไม่แก้ ตัวพยานเหรอตัวพยานคือใคร ต้องเหรอ ชันยันเหรอมีเยอะเหรอมีเยอะนะนี่ มากเหรอมาที่ว่าฝากเอง อันนี้อยู่บนรถไฟเหรอ เป็นแม่ เต้นอยู่กับในลิฟต์แทมินอยู่กับสนามแค่นี้ไง
อันนี้ใครอ่ะ
อ๋อถือว่าบาบันบัน นั่นยันเหรอ เจนน่ารักเจนน่ารัก เพลง100อะนะ เออ WeGo100 โอเคเย้ ไปกดไลค์ให้ด้วยมันเกี่ยวกับอะไรวะ คือครั้งที่แล้วอะเขาแบบทำเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆแบบซูเปอร์ฮีโร่อะเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาแบบเหมือนมาแบบรวมตัวกันใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร แบบ พี่แฮมินขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวคือเท่มากกูแบบ ชอบ
อ่ะละค่ะเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะคะกับการดูเพลง 100 นะคะ ต่อไปเราก็มาพูดถึงความรู้สึกหลังได้ดูกันค่ะ
ก็ส่วนตัวคือแบบชอบมาก คือ โอ้ย คือแบบ คือทั้ง7คนน่ะก็คือชอบหมดเลยอย่าง EXO อ่ะก็เมนแบ็คฮยอน NCT ก็เมนแทยงอย่างเงี้ยแล้วแบบชอบพี่โจ้ลูคัสอ่ะพี่โจ้ แบบชอบอ่ะแล้วคือแบบในไลฟ์เมื่อกี้ใช่ไหมแทยงก็บอกว่าสีผมของน้องอ่ะที่มันเป็นสองสีอ่ะนางก็บอกว่ากลัวจะเหมือนไก่แต่คือมันไม่เหมือนไงมันคือผัวมันคือเหมือนผัวมากกว่าพี่มันหล่อมาก หนูอยากได้เขา
จริงแบบ แบบเหมือนแบบรวมแบบคนหล่อแบบ ทุกสถานอาทิตย์อะแบบมารวมกันอะมันแบบดีมากอะวิดีโอเนี้ยมึงแบบ
ไม่ไหว
โอ้โห เขินอะยิ่งดูยิ่งชอบอะ แบบถ้าแบบแนว feel อารมณ์วิดีโอใช่ไหมมันก็จะเป็นแนวแบบ feel อนาคตแบบอนาคตหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
อืมใช่ไหมมันก็ดูแบบเหมือนแบบ ไปอีก100 ปีหรือว่าอะไรเงี้ยมันดูแบบแนว feel แบบอนาคตหน่อย ดูแฟนตาซีอะไรเงี้ย
อืม เขาเหมือนเป็นเหมือนมาต่อจาก ออกเสียงไงจอมปิงเพลงเก่าของเขาใครยังไม่ฟังใครยังไม่ไปฟังก็ไปดูด้วยนะก็คือเพลงนั้นก็เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นการรวมตัวของซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้เขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไม่รู้ว่ายังไงนะก็คือแบบเหมือนจะแยกแยกกันมาใช่ไหม พี่แทมินก็ขี่มอไซค์มาใช่ไหม เราใช่ไหมวะเออใช่ แทยงกับมาร์กอะขี่รถ เฮ้ยเป็นไงวะเฮ้ยจำไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยไปดูให้ไปดูพูด spoil ไปแล้วต้องไปดูก่อน
ใช่ใช่ต้องรีบไปดูกันเลยนะทั้งวิดีโอ 100 แล้วก็วิดีโอ
จอปิง
Jumping นะคะแล้วก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์
แล้วก็กดไลค์ที่สำคัญอย่าลืมติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมนะคะไปปั่นวิวกันนะคะเพลงเพิ่งลงไปเมื่อกี้ด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ใช่ ยังไม่ถึงชั่วโมง ตอนนี้ 12 นาที 460,000แล้วค่ะ
คนกดไลค์ 3.1 แสนคนนะคะ
100,000
ก็รีบไปช่วยเขาปั่นวิวด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ แฟนคลับ SuperM ทั้งหลายนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปช่วยเขาด้วยนะคะ
มาให้หมดเลยโซแอล NCT เซนอะไรอย่างงี้มาให้หมดต้องมาแล้วนะจุดนี้
ต้องมาเพราะวิดีโอนี้คือหล่อทุกคนบอกเลย ต้องไปรีบไปดูกันเลยนะคะโอเค
จริง
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย